こんにちは皆さんทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XD GAMER นะครับวันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวตัวละครของกิยูนะครับผมก็เป็นพระเอกของเรานะครับในเรื่อง Demon Slayer นะก็เป็นตัวละครระดับ mythic นะครับสามารถหาได้จากตู้เลย อันนี้คือพี่ EVO แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตีเป็นกายภาพธาตุน้ำเนาะตัวละครตัวนี้นะครับของ EVO คือแทบจะไม่ต้องใช้อะไรเลยนะครับใช้แค่หินในการ EVO นะครับแค่นั้นเลยแล้วก็เก็บคิวนะมีแค่นั้นนะครับในการ EVO เนาะเป็นตัวละครที่ EVO ง่ายมากๆนะครับแล้วก็มี skill เพิ่มเติมด้วยก็คือมี ulti ด้วยนั่นแหละปกติตัวละครตัวอื่นมันจะไม่ค่อยมีไง ulti แต่มันจะไปมีพวกแบบตัวระดับ Crusader ระดับ Secret อะไรพวกนี้นะครับ skill มันจะมีเนาะแต่ตัวละครระดับ mythic เนี่ยตัวที่มี skill เนี่ยไม่ค่อยมีนะก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับเดี๋ยวพี่ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ passive ก่อนละกันว่า passive ของกิยูเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับแต่ละ passive เนาะ passive แรกนะครับหากมอนเนี่ยเข้ามาในระยะของกิยูนะครับภายใน 5 วิเนี่ยการโจมตีครั้งต่อไปของกิยูนะครับจะสร้างความเสียหายแรงขึ้น 20%แก่มอนตัวนั้นนะครับก็คือถ้ามอนเข้ามาในวง 5 วินะครับกิยูก็จะตีแรงขึ้นนะแล้วก็ passive ที่2นะครับในแต่ละครั้งที่กิยูเนี่ยฆ่าศัตรูนะครับที่ติดสถานะ for falling cal สถานะนี้นะครับถ้าสถานะนี้เนี่ยทำงานอยู่นะครับกิยูเนี่ยจะได้ damage ครับเพิ่มขึ้น 20%เป็นเวลา 20 วินะครับแล้วก็ refresh ทุกๆครั้งเนาะ refresh ทุกๆ ครั้งที่ฆ่าได้นะครับ แล้วก็มีโอกาส 10%ครับที่จะโจมตีศัตรูที่strong ที่สุดหรือว่าแข็งแกร่งที่สุดนะครับในทันทีเนาะด้วยทักษะแบบ random ของเขานะครับคือด้วยแบบ skill random ของกิยูนะ ไม่รู้ว่า random ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องรอดูในเกมเนาะ passive ที่3นะครับก็จะเป็น passive สุดท้ายเนาะเป็น falling cam นะครับอ๋อก็จะเป็น combo คู่กับ passive ที่2เนาะ passive นี้นะครับเป็นเวลา 10 วินะครับที่กิยูจะเข้าสภาวะนะครับโฟกัสนะและจะทำให้มอนนะครับเดินช้าลง 50%เป็นเวลา 2.9 วิ cooldown อยู่ที่ 5.9 นะครับก็คือถ้าตีมอนตัวซ้ำนะครับคือมันต้องมี cooldown อีก 5.9 วิเนาะถึงจะ slow อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็กิยูตีแรงขึ้น 10%นะครับแล้วก็สามารถตีตัวแอร์ได้อันนี้คือดีมากเลยสามารถตีตัวแอร์ได้นะครับ cooldown อยู่ที่ 30 วิอันนี้คือเป็น skill กดนะครับก็จะเป็น ulti นั่นแหละง่ายๆก็จะประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครของกิยูโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูรีวิวในเกมกันเลยแล้วกันโอเคผมก็ตัดเข้าในเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวละครของกิยูเนี่ยเป็นตัวละครวางพื้นนะครับทุกคนที่จะวางตรงนี้แล้วกันเพราะว่าวงมันสุดที่หน้าบ้านพอดีนะอุ้ยมีเสียงโจมตีด้วยมีแบบ <laughs> ด้วย ลองฟังชัดๆนะครับ ประมาณนี้ damage เนี่ยอยู่ที่ 2,500 นะครับ cooldown 7.3 วิแล้วก็ระยะ 17 นะขั้นแรกนะครับ up อยู่ที่ 2,500 นะครับ up ไปเลย damage อยู่ที่ 3,000 ครับ cooldown 6.8 แล้วก็ระยะ 19 นะครับขั้นต่อไป 3,600 เพิ่ม damage อยู่ที่ 3,900 นะครับ cooldown 6.4 แล้วก็ระยะ 20 นะขั้นที่3นะครับมีท่าใหม่เพิ่มขึ้นมา 5,300 up ไปเลยก็จากการตีเส้นกลวยก็จะกลายเป็นตีเป็นวง circle แล้วนะครับเหมือนจะเอฟเฟกต์การโจมตีฮือฮาหายไปแล้วนะลองฟังจะชัดนะครับเป็นปราณวารีแล้วนะครับไม่มีฮือฮาแล้ว <laughs> ทำไมชอบไปล้อเขาเนี่ย damage อยู่ที่ 5,000 นะครับ cooldown 6.4 แล้วก็ระยะ 23 นะขั้นที่ 4 นะครับ 7,000 up ไปเลย Damage 6,500 cooldown 5.9 แล้วก็ระยะ 24 ขั้นที่ 5 8,500 อัพไปเลยปุ๊บ damage 7,900 นะครับระยะ 26 cooldown 5.5 นะ ขั้นที่เท่าไหร่เนี่ย ขั้นที่ 6 นะครับ 9,900 นะ อัพไปเลยปุ๊บ เปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงกลวยนะครับ เสียงฮึกคึกคะกลับมาแล้วนะอุ้ย เสียงฮึกฮักกลับมาแล้วทุกคน damage อยู่ที่ 9,000 นะครับ แล้วก็ cooldown 5 วิระยะ 30 นะครับ ก็จะเป็นแบบ <laughs> เฉยปะมันเอาเสียงเข้ามาได้ด้วยเหรอ สื่อๆนะครับ ท่านี้ก็จะพูดสื่อๆนะขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ 7 123 นะครับ 12,300 อัพไปเลย damage 10,000 นะครับ cooldown 4.5 อุ้ยตีเร็วนะ 4.5 ระยะ 31 นะครับขั้นต่อไปก็จะเปลี่ยนการโจมตีแล้วนะครับ เป็น Falling Cam นะ ก็อัพไปเลย7 17,000 นะครับปึ๊บ อ๋อ ไม่ได้เปลี่ยนท่านะครับ มี skill ulti เพิ่มขึ้นมา damage เนี่ยอยู่ที่ 11,000 นะครับ cooldown 9.1 แล้วก็ระยะ 36 นะครับ เรามาดูขั้นสุดท้ายเลย 21,500 อันนี้ก็จะเป็นขั้นเต็มของกิยูแล้วนะครับ เป็นตัวละครตีพื้นนะครับ แต่ skill เนี่ยสามารถกดแล้วตีแอร์ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวรอตัวแอร์ออกมานะครับ เดี๋ยวพี่จะกดให้ดูนะเนี่ยกดดูตรงนี้คือมันยังไม่ได้ตีแอร์นะครับทุกคน อันนี้คือตัวแอร์ยังไม่ออกมานะ damage เนี่ยอยู่ที่ 13,000 นะครับ cooldown 8.2 วิ แล้วก็ระยะ 38 นะครับ cooldown ก็แอบนานหน่อยนะครับ แต่คือข้อดีของกิยูนะครับ มันมี skill นะ โอเคครับทุกคน พี่ก็หาด่านที่มันมีตัวแอร์จนเจอนะ กว่าจะเจอนะครับทุกคน อ่ะ พี่ก็จะรอไปชุดหนึ่งโอเค มาเดี๋ยวพี่จะกดให้ดูเลยนะครับ จากที่ปกติมันไม่ตีแอร์เห็นไหมคือเต็มแล้วนะครับ ต้องกด skill นะ ลองกดเลยปึ๊บ ปึ๊บ พอกดปึ๊บนะครับ นี่เห็นไหมคือตัวแอร์โดน damage นะครับ นี่แล้ว skill คือมันโดนหมดทั้งวงเลยเหรอ อุ้ยโกงอยู่นะเนี่ยทุกคน คือเคลียร์ทั้งวงเลยนะครับ อ่ะก็หมดแล้วนะครับทุกคน เนี่ยก็ cooldown เร็วมากๆนะครับ cooldown แค่ไม่กี่วิเอง cooldown เท่าไหร่เองอะ cooldown แค่10วิเองเหรอ อุ้ย cooldown เร็วมากนะครับทุกคน คือ cooldown 10วิตีทั้งแอร์ได้ แล้วก็โดนแบบทั้งวงเลยนะครับ แล้วดูวงกิยูดิ38นะครับ คือโคตรใหญ่เนี่ย กดได้อีกแล้ว แล้วเปิด auto ไปได้เลยนะครับ คือพี่เนี่ยไปหาตัวแอร์จาก Infinity หลาย ๆ ด่านเลยนะครับ คือเหมือนจะไม่มีสักด่านเลยนะ Infinity ตัวแอร์เนี่ย เหมือนจะมีแค่ Story นะครับ แล้วก็ Legend Stage เนาะ ไอ้นี้ที่พี่ลงอยู่คือ Legend Stage นะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิยูนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวกิยูนะครับ เป็นตัวละครที่โหดเอามามากเลยนะครับสำหรับพี่เนี่ยเป็นตัวละครที่ EVO ง่าย เล่นได้เลย คือที่คิดว่ายังไงก็ดีกว่าตัวปัจจุบันแน่นอนนะครับ คือมี skill กดที่สามารถแบบเคลียร์มอนหมู่ได้แบบเยอะขนาดนี้นะครับ เอาไปเล่น dungeon เนี่ยวาง 3 ทางกด auto skill ทั้ง 3 ทางเนี่ย แล้วตัวละครตัวนี้อัพถูกด้วยนะ คือกด auto 3 ทางยังไงมอนก็ไม่หลุดแน่นอนนะครับ คือตัวละครตัวนี้นี่คือดีมากๆเลย แนะนำเลยนะครับว่าควรจะมีนะตีแอร์ได้ด้วย ก็ขอบคุณด้วยนะที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย